พูดถึง เข้ามานี้ก่อนนะลูกนะ มันมันมีหลายอยู่เดี๋ยวพ่อจะให้ดูหรอก มันมีหลายจุดนะเนี่ยสองต้นอยู่ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ที่วัดอิสานนี่ นั่นแหละ เราก็โอ้ย เราก็พูดเราก็พูดจริงนะเราก็คนจริงหน่อย ดีแล้วมันเหลือนั่นน่ะ ไม่งั้นก็ เขาอาจจะโค่นลงก็ได้ ฮะมันเป็นยังไงหลวงปู่ว่า มันจะโค่นได้เหรอหลวงปู่ สิ่งของต่างๆนั่นคือ สมบัติ ของพระราชา ลูกเข้าใจไหม ต้นไม้นี่ก็คือ เป็นสมบัติของพระราชาเลยนะเขาลองเข้าใจด้วยนะ อ่า เดี๋ยวนี้มีการออกมาดูแลปกป้องรักษา นั่นน่ะเพราะเป็นสมบัติของพระราชา หอเฉลิมพระเกียรติก็เช่นเดียวกัน อยู่ที่วัดอิสานเนี่ย ที่หลวงปู่เข้าไปเขาซัดหลวงปู่นั่นแหละหลวงปู่อยากจะเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติเพราะมันพังไม่มีใครเข้าไปดูแล นกเต็มหมดแล้วตัวนี้ก็รั่วลงมาเต็ม เราก็เลยว่าโอ้ยเรามีปัจจัยอยู่แสนหนึ่ง เราคิดอยากจะบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแล ได้ไหมเราก็เลยว่าอย่างนั้น แล้วก็เส้นทางเดินทรงพระปรมาภิไธยของพระองค์นั้นเดินไปปลูกต้นพิกุลนั่นน่ะ เราอยากจะรักษาไว้ เห็นไหมล่ะไทยบ้านเขาซัดเรา หลวงพ่อน้อยห้ามมานี่นี่อีกห้ามมาเหยียบวัดนี้อีกเขาว่าเห็นไหมล่ะ น่าเกลียดไหม อันนี้ไล่สดให้ฟังด้วยนี่ เดี๋ยวเป็นยังไงถ้าลูกลูกมีความรู้สึกไงเอาเสียใจไหมดีนะยังหลงเหลืออยู่นั่นนะ พอเข้ามาเมื่อวานนี้ โอ้ยมันไม่ได้เตะไม่ได้ ดูเข้าใจไหม นี่นี่คือสมบัติของพระราชานะ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ้ยเขาเรียกว่าสมบัติเขาเรียกอะไรฮะวันนั้นฮะ ฮะ ทรัพย์หรืออะไรที่ที่พ่อพูดแบบนั้น ฮะ ก็เลยที่พ่อพูดแบบนั้นลืมแล้ว นั่นแหละ ที่เป็นของพระราชาหมดเตะไม่ได้ ดูเข้าใจไหม โอ้ เราจะเข้าไปนั่นน่ะ กลัวว่าไทยบ้านจะเดือดร้อน มีภายภาคหน้าต่อไป เราก็วางลงตั้งแสนหนึ่งนะ เพื่อต้องการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติเพราะว่ามีแต่ขี้นกเข้าไปไม่ได้นะหลวงปู่ไปงัดออกมานั่นห้าธันวานั่นน่ะ ต้องเข้าใจด้วยที่โอ้ยก็เราเคารพนี่ ถ้าไม่มีสถาบันศาสนาพุทธก็ไม่มี ต้องเข้าใจด้วย มรรคผลพุทธิพานก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ปกป้องพระพุทธศาสนามากี่ยุคกี่สมัยล่ะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น ไอ้ไอ้กรุงศรีอยุธยานุ่นไม่ได้เป็นกรุงธนนุ่นตั้งแต่ก่อนแต่นุ่นต่อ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 กันมาเห็นไหมล่ะ อย่าลืมว่าพระนเรศวรมหาราชนี่ ขนาดอยู่บนหลังช้างออกรบนี่ยังสวดบทพระหุงมหากา พระเจ้าตากสินมหาราชก็เฉกเช่นเดียวกัน นี่พวกเรานี่มันงี่เง่าขนาดนั้นเฉลย นั่นแหละ พระองค์ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองดูพระเจ้าตากสินที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อต้องการรวมประเทศไทย ประเทศสยามให้เป็นประเทศเดียวเขาแตกกันไงช่วงกรุงศรีแตกนั่นศึกษาไปที่ใจยิ่งฮึกเหิมได้เรานี่นะถ้าแบ่งภาคได้ก็มันก็ <laughs> อย่างที่พูดได้ฟังว่าจะไปทำลายคนชั่วให้หมดทั้งโลกนี่แหละก็เหลือว่าแต่คนดี เกลียดคนชั่ว เป็นนิสัยยังไงไม่ทราบนะตั้งแต่เป็นหนุ่มนู่นตั้งแต่เป็นเด็กนู่น ความชั่วนี่เกลียดที่สุด คำว่าความชั่วไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง และไม่เคยกระทำด้วยตั้งแต่เป็นเด็กนู่น เข้าใจอย่างตอนนี้นะ ระดับนี้จะมาทำความชั่วอีกเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นั่นก็เป็นสมบัติ ส่วนของทางพระราชานะดูนั่นจะไปเตะต้องไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่า ทางนั้นตามมาอีกเนี่ย เราก็ต้องหาต้นพิกุลไว้ทดแทน แต่ต้นพิกุลนั้นจะต้อง ประมาณสิบปีพระครูสาคร <laughs> เออไม่งั้น เราก็จะไม่ได้สถานที่มหามงคลที่วัดป่าห้วยลินเกิดเราต้องเข้าใจได้ว่านี่ในสมัยที่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามที่พระองค์เสด็จมาปลูกต้นพิกุลนั้น พระองค์ในหลวงรอเก้า ตั้งปณิธานที่จะสร้างเขื่อนที่ห้วยหลินนะ เขามาเจาะมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ในสมัยนั้นแถวนี้ยังเดือด ยังเป็นพวกคอมมิวนิสต์เยอะ เขาก็เลยว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำเขื่อนได้ก็เลยย้ายไปบ้านเอ้ยที่นาของกำนันที่นาของผู้ใหญ่บ้าน เห็นไหม เป็นยังไงพวกเราสถานที่ตรงนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ ถากถางไปเป็นดังที่เห็น เดี๋ยวนี้หลวงปู่คิดที่จะสร้างเขื่อน กรมชลประทานเนี่ย ให้เข้ามาดูวันนั้น หลวงปู่ว่า สร้างเขื่อนเพื่อทูลเกล้าถวาย เพราะในการตั้งปณิธานของพระองค์เพื่อเป็นพระราชกุศลได้ไหม ได้ต้องเขียนโครงการ แต่จะทำเขื่อนใหญ่ไม่ได้ลูกเนี่ย ทำเขื่อนนี้ก็ประมาณห้าสิบล้านคงได้ เขื่อนเล็กๆนี่ แล้วก็ว่าเอาก็เอา พ่อยากทำเพื่อเทิดพระเกียรติ น้อมเข้าถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลเพราะพระองค์ตั้งปณิธานแล้วนะ จู่ๆก็ต้นพิกุลมาปลูกอีกด้วยนี่เข้าใจยัง พระองค์ทรงปลูกเองด้วยเอ้าเดี๋ยวนี้ไปตามหากันดูนะลูกนะว่าอยู่ที่ไหน เข้าใจยังโอ้มหามงคลเกิดแล้วเนี่ยว้ายไม่จะถึงธรรมดานะลูกเรื่องดีทั้งนั้นเอาเอามานี่เดี๋ยวจะสายอันนี้เก้านาฬิกาแล้วเออ อันนั้นวิญญาณทุกดวงนะ ที่หลวงปู่หลวงตาได้ได้นำรายชื่อเทพเทวาที่ปกปักรักษา อืมก็รับทราบนะรับบุญรับกุศลนะสงรับทราบหลวงปู่จะบังสกุลสาธุอิมังบังสกุระจีวรังอสามิกังไมหังปาปูนาติอนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังบูปัสสโมสุโคสาธุ ตอนนี้ลูกนะ โอ้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะลูกนะ พ่อก็เซ็นรับปุ๊บปั๊บเลยละอืม เซ็นรับว่าแล้วจะพี่นาดูนะประชุมลูกศิษย์ลูกหาดูนะ ว่าจะว่ากันยังไงเอาก็เลย <laughs> นอนไม่หลับก็กลัวนอนไม่หลับ เออให้ อิตยศโทรไปหาตำรวจแล้วเฮ้ยมาวัดหน่อยว่ามีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วว่าวันศุกร์ <laughs> เรื่องใหญ่แล้ว <laughs> มามาดูหน่อย <laughs> เขาก็ส่งมาเมื่อวานนี่แหละ ฮะ ที่ที่สมเด็จแบกมาหนักๆกันเลย โอ้สาธุสาธุ นั่นบาทนี่ราคาเท่าไหร่แล้ว
เอ่อ เหลือห้าสิบบาทห้าพันแล้วค่ะ
เหรอทั้งชุดนะ เอา เนี่ยนะใครใครโกนหัวบวชบ้างเนี่ยฮะให้ฟรีให้ฟรีฮะฮะป้าปากกายฟรีฟรีนะ เอาเอาเอามาของฟรีนะผ้าไตรจีวรนี่ฟรีหมดนะ อ่าเข้าบวชแล้วก็ฟรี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 เอาไว้แต้ก็ได้นั่นไว้แต้นั่นหัวล้านแล้วนั่นก็ใกล้แล้วโกนนิดหน่อยก็พอแล้วนะ
อันนี้เขาเป็นผ้าคว้าง
เออ เออเอา เป็นผ้ายกช่วยหน่อยยกช่วยหน่อย ยกคนละข้างไม่เป็นไรหรอกยกคนละข้างเอาเออมันบ่จับกันหรอกก็ที่โพดหลาย เข่งแห้งเลยวะเนี่ย มันมีอะไรกั้นอยู่เป็นไรหรอก ฝัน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  สาธุสาธุ ฝันว่าลูกศิษย์ป่วยเป็นผู้หญิง พอลูกศิษย์ป่วยปั๊บ โอ้ยชักงอกงอกขึ้นเราก็เลย เอายาใส่แก้ว กรอกปากเลย อ่าเห็นไหม ฝัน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  ตื่นขึ้นมาโอ้ย ตกใจ อ่าตกใจที่ <laughs> ว่าขนาดฝันนะยังเป็นอาบัติ <laughs> โอ้ฝัน เออ ตกใจ เอากลับมาอีกบ่บัน ฮะกลับมาอีกเนี่ย วันนั้นกลับไปบ้าน อันนี้กลับมาอีก อยู่กี่วัน
ไม่ได้อยู่เจ้าค่ะ
เออก็กลับไปซะทันตัว บ่มีน้ำหูน้ำตากับลูกหลานหรอก เฮ้ยว่าไงฮะไม่ต้องน้ำตาอยู่ป่ะเออเป็นอย่างนั้นเลย อืม ถ้ามีน้ำตาก็คือมันกระเทือนใจจริงๆมีเหมือนหลวงตาบัวเรา กระเทือนใจกระเทือนขัน ขันส่วนขันนะลูกนะลงหลวงตานี่จิตส่วนจิตนะ เออ หลวงปู่ล่าเขมาตัวปู่เจ้าก็เหมือนกัน ร้องไห้บ่อยนะ นี่เห็นไหมก็ดูเรื่อยลองดูแล้วก็ร้องไห้ตามหลวงตานะ นั่นน่ะน้ำตาพระอรหันต์ เห็นไหมล่ะ ท่านพูดถึงวันที่ต้องโค่นวิชา ร้องไห้นี่คำหมากปิวเลยนะหลวงตาเรานี่ นั่นน่ะ นี่เลยถ้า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 บ้านเราเขาเรียกว่าร้องไห้แต่ทางเรื่องธรรมะ จะใช้คำว่าปรงธรรมสังเวช ดูเข้าใจไหมน้ำตาร่วง ปรงธรรมสังเวชพระเจ้าปรงธรรมสังเวชคณะสงฆ์ปรงธรรมสังเวช ใช้คำนี้นะลูกนะก็ใช้ว่าร้องไห้ไม่ได้ นั่นแหละแต่พวกเราเห็นในวันนี้พระอรหันต์ทำไมจึงร้องไห้ นี่เขาด่าหลวงตาบัว อ๋อมาพอทำไมเขาเทศตรงนั้น โคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นพระอรหันต์เหรอ <laughs> โอ้ยตอบแสบจริงนะเออ มันก็ใช่จริงๆนะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นพระอรหันต์เหรอท่านว่าโคตรพ่อโคตรแม่ของหลวงตาบัวไม่เป็นพระอรหันต์ก็เลยไม่รู้ว่าพระอรหันต์เป็นยังไง <laughs> แล้วกลับมาหาท่านนะโอ้เราฟังก็โอ้ถึงใจนะก็เอาตาบัว นี่วันนี้ หลวงปู่มาอยู่นี่น้ำตาร่วง หลายครั้งแล้วนะ ถ้ามัน ถ้ามันอันนั้นแล้วมันอึดอัดแน่นในหัวใจมันเป็น นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น ไม่ยอมคือเราเราเราไม่ยอมระงับไม่ยอม ไม่ยอมกดปิติไว้ปล่อยเลยเราทุกวันนี้ ปล่อยให้ขันมันอยู่ปกติของมัน แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะปรับสภาพมันเอง พอก็เลยแล้วไปเลยปล่อยไปงั้นเอารับพรลูกรับพรรับพร <coughs> รับพรรับพรลูก วันนี้วันพระ แรมแปดค่ำ เข้าพรรษามาแปดวันแล้วนี่เนาะ <coughs> สาธุนะพวก <coughs> สาธุนะเทพเทวาทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญวิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญตามสุดถึงนรกทุกขุมพญายมราชนานิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพียงกันสาธุยะทาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุบัตวาอานิกันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสันตวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต